รอบที่3ครับเพื่อนๆรอบที่3 SaveCoinThai .com วันนี้นะครับส่งรอบที่3แล้วนะครับ เหรียญตราแผ่นดินเหรียญละ9 บาทนะครับ ผ่านใช้จริงนะครับ จำนวน3เหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งผ่านเว็บ SaveCoinThai .com ได้ด้วยนะครับ ลมแรงลมแรง ออเดอร์เข้าปุ๊บส่งปั๊บเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ทุกออเดอร์นะครับเพื่อนๆมีความสำคัญครับ เด็กก็จะส่งเร็วเป็นพิเศษ ไม่ว่าสั่งมากสั่งน้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ